สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้คณิตศาสตร์กับครูตู่กันเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะพามาเรียนรู้เรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนับ โดยนำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดห้า ของ ป สี่ เล่มหนึ่ง มาเริ่มเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ หลักการเปรียบเทียบจำนวนนับนะคะ ก็จะมีอยู่สองแบบด้วยกัน แบบที่หนึ่งก็คือถ้าจำนวนนับนั้นนะคะ ที่เขาให้เราเปรียบเทียบมีจำนวนหลักที่ต่างกันนะคะ เราก็ดูว่าจำนวนใดที่มีหลักมากกว่า เขาก็จะมีค่ามากกว่าด้วยนะคะ อย่างเช่น สองหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบหก มีอยู่ ห้า หลัก นะคะ กับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบหก มีอยู่ สี่ หลักนะคะ จำนวน ห้า หลักซึ่งเป็นหลักหมื่นก็จะมีค่ามากกว่าจำนวน สี่ หลักซึ่งเป็นหลักพันนะคะ แบบนี้เป็นต้น ต่อไปแบบที่สอง ถ้าจำนวนหลักของเขาเท่ากันนะคะ เราก็จะเปรียบเทียบทีละหลักจากซ้ายไปขวา หรือ จำอีกแบบหนึ่งก็คือจากมากไปหาหลักที่น้อยกว่านะคะ ถ้าจำนวนใดมากกว่าก็จะทำให้จำนวนนับนั้นมีค่ามากกว่า อย่างเช่น สองหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบหก นะคะ มีอยู่ ห้า หลักด้วยกัน กับ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ก็มี ห้า หลักเช่นเดียวกันนะคะ เราไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบโดยใช้จำนวนหลักที่ต่างกันได้นะคะ เราก็มาดูทีละหลักจากมากไปน้อยหรือจากซ้ายไปขวานะคะ หลักแรกคือหลักหมื่นนะคะ หลักหมื่น ตัวหน้าเป็นเลขสอง ตัวหลังก็เป็นเลขสอง เท่ากันยังไม่สามารถเปรียบเทียบได้ว่าตัวไหนจะมากกว่านะคะ ต่อมานะคะ มาดูหลักที่อยู่ทางขวาของเขาก็คือหลักพันนะคะ ตัวแรกเป็นเลขสาม ตัวที่สองก็เป็นเลขสามนะคะ ก็ยังคงเท่ากันอยู่ นะคะ ก็ยังเปรียบเทียบไม่ได้ว่าตัวไหนมากตัวไหนน้อยนะคะ ก็ไปดูหลักถัดไปนะคะ คือหลักร้อย หลักร้อยตัวแรกเป็นเลขสี่นะคะ ส่วนหลักร้อยของตัวที่สองเป็นเลขหนึ่งนะคะ ซึ่งสี่มากกว่าหนึ่งก็จะทำให้จำนวน สองหมื่น สามพันสี่ร้อยห้าสิบหก นี้นะคะ มีค่ามากกว่าจำนวน สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะคะ เป็นต้น ต่อไปเราลองไปทำความเข้าใจเพิ่มเติมจากการทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดห้า กันนะคะ แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดห้า ข้อที่หนึ่ง ระบายสีแผ่นป้ายที่มีจำนวนน้อยกว่า หกสิบเจ็ดล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้า นะคะ ตัวไหนที่น้อยกว่าจำนวนนี้นะคะ มาดูตัวแรกกันนะคะ ตัวแรกคือ หกสิบแปด ล้านนะคะ ตัวโจทย์ให้น้อยกว่า หกสิบเจ็ด ล้านใช่ไหมคะ อ่า ไม่ใช่ก็ไม่ต้องระบายสีนะคะ ตัวที่สอง หกสิบเจ็ด ล้านเหมือนกันนะคะ แปดแสน แล้วตรงนี้เป็น หนึ่งหมื่น แต่ตรงนี้เป็นศูนย์ของหมื่น แสดงว่าน้อยกว่านะคะ ก็ระบายสีจำนวนนี้เป็นจำนวนที่หนึ่งนะคะ อ่า ติ๊กไว้ก่อนแล้วค่อยระบายสี อ่า ต่อไปตัวนี้เป็น สามสิบ ล้านน้อยกว่าไหมคะ อ่า น้อยกว่าเก่งมากค่ะ ต่อไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านนะคะ เกิน หกสิบเจ็ด ล้านแน่นอนนะคะ ก็ไม่ต้องระบายสี ต่อไปตัวนี้คือ เก้า ล้านนะคะ น้อยกว่า หกสิบเจ็ด ล้านไหมคะ น้อยกว่าถูกต้องนะคะ ตอนนี้ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ล้านนะคะ ดูแค่หลักล้านก่อนก็พอ ตรงนี้มากกว่าหรือน้อยกว่าคะ มากกว่าดังนั้นไม่ต้องระบายสีนะคะ ต่อไป หกสิบเจ็ด ล้านเท่ากันนะคะ ตัวนี้ต่อไป แปดแสนก็เท่า หนึ่งหมื่นก็เท่า ห้าร้อยก็เท่านะคะ แต่ตรงนี้หลักสิบเป็น เก้าสิบ ตรงนี้เป็นศูนย์ของสิบ ดังนั้นจำนวนนี้มากกว่าก็ไม่ใช่นะคะ สิ่งที่เขาให้เราเลือก ต่อไปตัวนี้ หก ล้านกับ หกสิบเจ็ด ล้าน หก ล้านน้อยกว่าแน่นอนนะคะ หรือใครจะดูจำนวนหลักก็ได้ ตัวนี้ก็จะมี เจ็ด หลัก ตัวนี้ก็จะมี แปด หลักนะคะ ต่อไปตัวสุดท้าย หกสิบเจ็ด ล้านเท่ากันนะคะ แปดแสนหนึ่งหมื่น แปดแสนหนึ่งหมื่น เท่ากัน ห้าร้อย แต่ตัวนี้เป็น ห้าร้อยเก้า นะคะ แสดงว่าตัวนี้น้อยกว่านะคะ ดังนั้นตัวที่น้อยกว่าก็จะมีอยู่ทั้งหมดกี่จำนวนคะ ห้า จำนวนนะคะ นักเรียนสามารถไประบายสีได้เลยนะคะข้อหนึ่งก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่สองกันเลยนะคะ ข้อที่สองให้เราเติมเครื่องหมายนะคะ ตอนนี้ก็ต้องระวังเครื่องหมาย ถ้าอ้าปากไปข้างหน้าคือเครื่องหมายมากกว่านะคะ ถ้าอ้าปากไปข้างหลังคือเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ ก่อนที่จะทำถูกต้องนักเรียนจะต้องจำเครื่องหมายให้ได้ก่อนนะคะ ต่อไป ตัวนี้ หกแสนสองหมื่น นะคะ หกแสนหกหมื่น แสนเท่ากันนะคะ แต่หมื่นต่างกัน ตรงนี้เป็น สองหมื่น ตรงนี้เป็น หกหมื่น นะคะ แสดงว่า สองหมื่น ก็จะน้อยกว่านะคะ ต่อไปข้อที่สอง ตัวนี้เป็น เจ็ดแสน กว่ามีหกหลัก ตัวนี้เป็น หนึ่งล้านกว่ามีเจ็ดหลักนะคะ หกหลักน้อยกว่าหรือมากกว่าเจ็ดหลักคะ อ่า น้อยกว่าก็ใส่เครื่องหมายน้อยกว่าลงไป ต่อไปข้อที่สามนะคะ นับหลักก่อน มีเจ็ดหลักเท่ากัน ต่อไปไปเทียบทีละตัวนะคะ หนึ่งล้านเก้าแสน เก้าแสนเท่ากัน ตอนนี้ แปดหมื่น ตรงนี้ ศูนย์หมื่น แสดงว่า แปดหมื่น มากกว่า ตรงนี้จึงเติมเครื่องหมายอะไรคะ อ่า มากกว่าลงไปเก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ จำนวนหลักเท่ากันเป็นเจ็ดหลักนะคะ มาดูทีละหลัก เจ็ดล้านเท่ากัน สี่แสนเท่ากัน สองหมื่นเท่ากันนะคะ เจ็ดพันก็เท่ากัน มาดูหลักร้อยนะคะ ตรงนี้เป็นแปดร้อย ตรงนี้เป็นสามร้อย แปดร้อยมากกว่าหรือน้อยกว่าสามร้อยคะ มากกว่า ตรงนี้ก็เลยเติมเครื่องหมายมากกว่าลงไปนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะจำนวนหลักเท่ากันมีแปดหลักนะคะ ก็เทียบทีละหลักเลย อ่า ใครจะเทียบสองตัวไปเลยก็ได้นะคะ ถ้ามองง่าย อย่างเช่นตัวนี้ ยี่สิบสอง ล้านกับ ยี่สิบสอง ล้านเท่ากันนะคะ ห้าแสนกับ ห้าแสนเท่ากัน สี่หมื่นกับ สี่หมื่นก็เท่ากัน ห้าพันก็ ห้าพัน เท่ากัน สี่ร้อยก็ สี่ร้อย เท่ากัน แปดสิบกับ สี่สิบนะคะ เจอแล้วตัวที่ต่างกันแปดสิบมากกว่าหรือน้อยกว่า สี่สิบคะ มากกว่า ดังนั้นจำนวนด้านหน้าก็จะมีค่ามากกว่าด้วย ก็เติมเครื่องหมายอะไรลงไปคะ มากกว่า เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ จำนวนหลักเท่ากันอีกแล้ว มีอยู่กี่หลักคะ แปดหลัก อ่า ดังนั้นเรามาเทียบทีละหลักจากซ้ายไปขวา อ่า ตัวนี้เป็น หกสิบสี่ ล้านเท่ากัน ห้าแสนเท่ากัน อ่า หลักหมื่นตรงนี้เป็น หนึ่งหมื่น ตรงนี้เป็น ห้าหมื่น หนึ่งหมื่น มากกว่าหรือน้อยกว่า ห้าหมื่น คะ น้อยกว่า ดังนั้นเราก็เติมเครื่องหมายน้อยกว่าลงไปนะคะ ต่อไปข้อเจ็ดนะคะ จำนวนหลักเท่ากันเป็นเก้าหลัก ตัวนี้เป็น สามร้อยห้าสิบห้า ล้านเท่ากันเลยนะคะ ก็ไปดูหลักแสนต่อ ศูนย์แสนกับ ศูนย์แสนเท่ากัน ศูนย์หมื่นกับ ศูนย์หมื่นเท่ากัน แล้วก็มาที่หลักพันต่างกันแล้วนะคะ อันนี้ ห้าพัน อันนี้ ศูนย์พัน นะคะ ห้าพัน กับ ศูนย์พัน อันไหนมากกว่าคะ ห้าพัน มากกว่านะคะ ดังนั้นเครื่องหมายที่เติมก็จะเป็นเครื่องหมายอะไรคะ มากกว่า ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่แปดนะคะ มีจำนวนหลักอยู่ทั้งสิ้น สิบ หลักเท่ากันนะคะ ด้านหน้ามีเท่าไหร่คะ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ล้านนะคะ ตัวนี้ก็เป็น หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ล้านเท่ากัน อ่า ต่อไปมาดูหลักแสน เก้าแสนกับ เก้าแสน เจ็ดหมื่นกับ เจ็ดหมื่น เก้าพันกับ เก้าพัน นะคะ แล้วก็ไปที่ร้อยนะคะ ศูนย์ร้อยกับ ศูนย์ร้อยก็เท่ากัน พอไปดูหลักสิบนะคะ ด้านหน้าเป็น ศูนย์สิบ ด้านหลังเป็น หนึ่งสิบ นะคะ ดังนั้น ศูนย์ มากกว่าหรือน้อยกว่าหนึ่งคะ น้อยกว่านะคะ ดังนี้ ดังนั้นเราควรจะเติมเครื่องหมายอะไรคะ น้อยกว่าลงไป เก่งมากค่ะ ต่อไปไปต่อข้อที่สามนะคะ ตอบคำถามโดยใช้ข้อมูลที่กำหนดนะคะ ก็เป็นข้อมูลพื้นที่ป่าไม้ในแต่ละภาคของประเทศไทยนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ จำแนกเป็นภาคจะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า ห้าภาคด้วยกันนะคะ แล้วก็มีข้อมูลมาให้นะคะ เวลาเราดูข้อมูลนะคะ วิธีการที่จะเร็วขึ้นให้เราไปอ่านโจทย์ใต้ข้อมูลก่อนว่าเขาต้องการให้เราหาอะไรนะคะ เราจึงจะอ่านข้อมูลได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ตรงกับคำถามที่โจทย์จะถามด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่หนึ่งถามว่าภาคใดมีพื้นที่ป่าไม้น้อยที่สุดนะคะ จากข้อมูลเห็นได้ชัดเลยค่ะ ว่าภาคไหนน้อยที่สุดคะ ภาคตะวันออกนะคะ เก่งมากนะคะ ปีนี้ก็มีอยู่ห้าล้าน ปีนี้ก็ห้าล้านกว่าๆ นอกนั้นก็จะเป็นหลักสิบล้านนะคะ ก็ตอบภาคตะวันออกนะคะ ต่อไปข้อที่สองถามว่าภาคใดมีพื้นที่ป่าไม้มากที่สุดนะคะ ก็ดูว่าค่าไหนมากที่สุดคะ ตัวนี้มี สิบเอ็ด ล้าน สิบสาม ล้าน ห้าสิบหก ล้าน ห้า ล้านกว่า สิบห้า ล้านกว่า ดังนั้นตัวที่เยอะที่สุดคือภาค อ่า ภาคเหนือนั่นเอง เก่งมากค่ะข้อที่สาม ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภาคใดบ้างมีพื้นที่ป่าไม้เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ตอนนี้ก็ดูการเปรียบเทียบว่าตัวไหนมากขึ้นนะคะ เริ่มดูแรกที่ภาคใต้กันเลยนะคะ ตอนนี้ สิบเอ็ด ล้าน ห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ อ่านแค่ตัวแรก พอมาเห็นตอนนี้ สิบเอ็ด ล้าน เจ็ดหมื่นสี่พัน แสดงว่าเพิ่มขึ้นนะคะ เป็นภาคแรกนะคะ ต่อไปภาคกลางจาก สิบสาม ล้านแปดแสน เป็น สิบสาม ล้านเก้าแสน นะคะ ก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน ต่อไปภาคเหนือนะคะ ห้าสิบหก ห้าสิบหกล้านห้าแสนนะคะ เป็นห้าสิบหกล้านสี่แสนกว่า แสดงว่าลดลงนะคะ อันนี้ไม่ใช่ ภาคตะวันออกล่ะคะ จากห้าล้านเจ็ดหมื่นเป็นห้าล้านเก้าหมื่นกว่า เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ เพิ่มขึ้นนะคะ เก่งมาก ต่อไป ภาคสุดท้ายภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากสิบห้าล้านเจ็ดแสน เหลือสิบห้าล้านหกแสนนะคะ ลดลง ดังนั้นภาคที่เพิ่มขึ้นมีอยู่กี่ภาคคะ มีอยู่ทั้งหมดสามภาคด้วยกันนะคะ ภาคแรกคือภาคอะไรคะ ภาคใต้ เก่งมากค่ะ ภาคที่สองคือภาคอะไรคะ ภาคกลางนะคะ และภาคสุดท้ายคือภาคอะไรคะ ภาคตะวันออกต่อไปข้อที่สี่ ถ้ามีงบประมาณสนับสนุนสำหรับปลูกป่าเพิ่มเติมให้แก่ภาคที่มีพื้นที่ป่าไม้มากกว่า สิบ ล้านไร่ แต่น้อยกว่า สิบห้า ล้านไร่นะคะ มากกว่า สิบ ล้าน แต่น้อยกว่า สิบห้า ล้าน มีภาคใดบ้างที่จะได้รับงบประมาณนะคะ มากกว่า สิบ ล้าน แต่น้อยกว่าก็จะมีภาคใดบ้างคะ ภาคใต้ ภาคอะไรอีกคะ ภาคกลาง มีภาคไหนอีกคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ต่อไปเขาบอกว่าที่มากกว่า สิบ ล้านไร่ ต่อไปแต่ต้องน้อยกว่า สิบห้า ล้านไร่ แสดงว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะเขามากกว่า สิบห้า ล้านไร่นะคะ เขาเป็น สิบห้า ล้านแล้วก็มีอีก เจ็ดแสน นะ ตรงนี้ก็ สิบห้า ล้านแล้วก็มีอีก หกแสน นะคะ ดังนั้นจึงเหลือตัวเลือกอยู่แค่สองภาค คือภาคอะไรคะ ภาคใต้ และภาคกลาง ต่อไปข้อสุดท้าย เขาบอกว่าเรียงลำดับภาคตามพื้นที่จากน้อยไปมากนะคะ หลังจากเราเปรียบเทียบได้แล้วเราก็ต้องสามารถเรียงลำดับจำนวนได้นะคะ น้อยไปมากอะไรน้อยสุดคะ ภาคตะวันออกเก่งมากค่ะ อันนี้ก็จะน้อยลำดับที่หนึ่งนะคะ ต่อไปภาคอะไรคะ เวลาเราจะเขียนนะคะ ให้เราเรียงก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยมาเขียน อันนี้ที่หนึ่ง ต่อไปน้อยที่สองคือ ภาคใต้เก่งมากค่ะ ลำดับที่สามคือภาคกลาง ต่อไปอ่าลำดับที่สาม ต่อไปลำดับที่สี่คือภาค ตะวันออกเฉียงเหนือเก่งมากค่ะลำดับที่ห้าคือภาค เหนือเก่งมากค่ะแล้วก็เขียนตามลำดับเลยมีภาคตะวันออกแล้วต่อด้วยภาคอะไรคะ ภาค ใต้แล้วก็ต่อด้วยภาคอะไรคะ ภาคกลางนะคะแล้วก็ต่อด้วยภาคอะไรคะ ภาคตะวัน ออกเฉียง เหนือ แล้วก็ต่อด้วยภาคอะไรคะ ภาคเหนือนะคะแสดงว่าภาคเหนือยังมีพื้นที่ ป่าอยู่เป็นจำนวนมากที่สุดนะคะ ค่ะสำหรับการเปรียบเทียบแล้วก็นำมาเรียงลำดับจำนวนนับก็จะประมาณนี้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่ช่องครูตู่ math ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ